คือเขาเนี่ยขอสงวนสิทธิ์หมด ในการขยายเวลาก่อสร้างเป็นสิบเรื่อง โพเดียมของประธาน แก้ไขบางจุดอ่ะถามจริงๆอ่ะแก้นี่มันจะถึงครึ่งวันวะป้ายห้องทำงาน ห้องประธานห้องประธานรัฐสภาเขาก็ขอสงวนสิทธิ์ไอ้นี่หนักหน่อยสองร้อยเก้าสิบวันสภาเรียกเงินไปค่าปรับ สิบสองจุดสองแปด ล้านเขาทำหนังสือ กลับมา อ้างมาเรื่องโควิด คือเอาว่ายังไม่จ่าย เราต้องยอมรับความจริงว่าบริษัท ผู้รับจ้างเนี่ย เขามีความเชี่ยวชาญมากเขาทีมกฎหมายเขาดีมาก ทุกเรื่องตลอดเวลาที่ทำงานอยู่เนี่ย มีอะไรที่เป็นอุปสรรคหรือมีช่องกฎหมายเขาทำหนังสือมาถึงสภาหมดเขาขอสงวนสิทธิ์ในการขยายหมดผมยกตัวอย่าง โพเดียมของประธาน โพเดียมที่ประธานยืนพูดนะ แก้แบบ นะครับสภาบอกว่าแก้ไขบางจุดอะ โพเดียมนี่ถามจริงๆอะแก้นี่มันจะถึงครึ่งวันวะ ผมว่าเดี๋ยวเดียวก็เสร็จอะเขาก็ขอสงวนสิทธิ์ในการขยายเวลา ป้ายห้องทำงาน ห้องประธานห้องประธานรัฐสภาเขาก็ขอสงวนสิทธิ์ในการขยายเวลาก่อสร้างไอ้นี่หนักหน่อยสองร้อยเก้าสิบวันผมถามว่าป้ายอะไรนั่นมันทำสองร้อยเก้าสิบวันเลย เขาก็สงวนสิทธิ์สงวนสิทธิ์เป็นระยะระยะ ไม่รู้กี่เรื่องผมอ่านแล้วจนผมก็เวียนหัวนะ มันเยอะอะ แต่ก็โอเคเป็นสิทธิ์เขาผมไม่มีสิทธิ์ไปต่อว่าเขาไม่มีสิทธิ์ไปเล่นงานเขาผมต้องเล่นงานที่สภาถ้าสภาไปให้นักธุรกิจเขาต้องค้ากำไรแล้วเขาเป็นเอกชนไม่ได้กินภาษีผมผมจะไปด่าเขาไปตำหนิเขาไม่ถูก ผมต้องเล่นงานไอ้คน ที่กินเงินเดือนเราทำผิดผมก็เล่น เผอิญ นะครับสภาเขาไปรับฟังวันที่ยี่สิบแปดเขามีมติ ว่าสิ้นสุดแค่สามสิบเอ็ดธันวาไม่ขยายก็มันก็ทำให้ไอ้พวกนี้ตกหมดแล้วเขาทำหนังสือขอโต้แย้งมามติวันที่ยี่สิบแปดเขาทำหนังสือมาวันที่ยี่สิบเก้า สามสิบสภาก็ยืนยัน ก็เป็นอันว่าจบแน่นอนละผมก็สบายใจไปส่วนหนึ่ง แต่ หลังจากนั้นน่ะหลังจากวันที่สามสิบเอ็ดธันวาเนี่ย วันที่สี่มกราคมหกสี่ สภาก็มีหนังสือไปถึงเขาว่า จะเริ่มกระบวนการปรับ วันละ สิบสองจุดสองแปด ล้าน บวกกับ สภาเนี่ยต้องจ้างกลุ่มบริษัทควบคุมงานกลุ่มนี้เขาเรียกแอตตาควบคุมงาน กับกลุ่มบริษัทที่ปรึกษา บริหารการก่อสร้างเรียกง่ายๆคือคาม่า สภาเรียกเงินไปค่าปรับ สิบสองจุดสองแปด ล้าน บวกกับจ้างไอ้สองบริษัทเนี้ย วันละอีก สามแสนสามหมื่น กว่าบาทรวมเบ็ดเสร็จก็เป็น สิบสองล้าน หกแสน กว่าบาท วันที่เจ็ด เขาทำหนังสือกลับมา สงวนสิทธิ์ทำนองนี้นะครับแต่คำพูดเขาอาจจะไม่ตรงนี้คือเอาว่ายังไม่จ่าย เนื่องจากมีเหตุโควิดรัฐบาล ชุดปัจจุบันเนี้ย นะครับโดยคณะกรรมการวินิจฉัยการก่อสร้างนี่ขึ้นกับกรมบัญชีกลางนะครับ มีหนังสือเวียนเมื่อวันที่สิบกันยา หกสาม บอกว่า ไอ้สถานการณ์โควิดเนี่ยบริษัทที่มีปัญหา ได้รับผลกระทบจากปัญหาแรงงาน ก็ให้ แจ้ง นะครับ ว่ามีอุปสรรคอะไร คณะกรรมการตรวจการจ้างหรือว่าเลขาเนี่ยก็ต้องพิจารณา ว่าจะงดหรือลด ค่าปรับหรือขยายเวลาก่อสร้าง นะครับเขามีสิทธิ์ที่จะทำอันนี้เขา เขาก็อ้างเหตุผลตรงนี้มา ซึ่ง สภาก็ต้องดูรายงานนะครับเขาก็ต้องแจ้งมาว่าเขามีผลกระทบเท่าไหร่บริษัทควบคุมงานก็ต้องทำรายงานตรวจสอบและรายงานแจ้งมาที่สภาเพื่อให้คณะกรรมการตรวจการจ้างพิจารณาว่าควรจะให้หรือไม่ให้ เรื่องที่สองเคยมีมติครม.เมื่อวันที่หกกันยายนปีห้าเก้าสมัยคสช.เขาบอกว่า คนที่ ทำสัญญาการก่อสร้าง ระหว่างวันที่ยี่สิบสามเมษายนถึงยี่สิบห้าพฤศจิกายน ห้าหกของดหรือลด ค่าปรับได้หนึ่งร้อยห้าสิบวัน ผมก็ไม่รู้ทำไมมันเป็นยี่สิบสาม เมษาทำไมเป็นยี่สิบห้าพฤศจิกามันก็น่าสงสัยเหมือนกันนะทำไมทำไมไม่เป็นสามสิบเอ็ดธันวามันยี่สิบห้าพฤศจิกา ความเห็นผมอะผมบอกว่าข้อนี้ถ้าผมเป็นคณะกรรมการตรวจการจ้างเนี่ยผมเลิกเลย ผมไม่ต้องให้มันเสนออะไรมาแล้วเพราะ ไอ้นี่มันตั้งแต่ปีห้าหกนะ แล้วก็มติครม.ห้าเก้าแล้วถ้ามีอุปสรรคนี่มันสี่ห้าปีมาแล้วอะช่วงนั้นมันอยู่ในช่วงที่ผมขยายให้คุณแล้วอะ ก็มีอุปสรรคก็แสดงว่าคนงานคุณน่ะ มีแล้วไม่ได้ทำงานผมก็ชดเชยไปให้แล้วไงขยายให้แล้วอะทำไมจะมาอ้างตรงนี้อีกอะ เพราะมติครม.เนี่ย นะครับมันหกกันยายนห้าเก้า วันนี้มันปีหกสามแล้ว แล้วถ้า ในช่วงนั้นอยู่ในช่วงขยาย เวลาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันน่าจะชดเชยสิทธิ์อะไรไปหมดแล้วไม่น่าจะเอามาเรียกร้องอีกแล้วสัญญาน่ะไปอ้าง สัญญาที่ลงนามกันตั้งแต่ปีห้าหก ผมว่ามันเยอะไปนะครับถ้าอ้างกันอย่างนี้นี่สัญญามันจะไม่จบ ข้อคัดค้านข้อที่สามเขาอ้างว่ามันมีคำสั่งจังหวัดนนท์ ห้ามเคลื่อนย้ายแรงงาน เมื่อวันที่ยี่สิบหกธันวาคม หกสาม เขาบอกว่าเขาเนี่ยมีคนงานที่พักอยู่ในจังหวัดนนท์เนี่ย ทั้งหมดเจ็ดร้อยคน เพราะฉะนั้นเขาจะมีผลกระทบ อันนี้ก็ไม่มีปัญหา นะครับ ถ้า มีตัวเลขยืนยันจริง สมมติว่าคุณงานคุณ สี่พัน มันโดนหักไปเจ็ดร้อยคนกี่วันก็หักได้ อันนี้ผมพอพอพอโอเคนะครับแต่มันจะงดเลยมันไม่ได้งดเลยไม่ปรับทั้ง สิบสองจุดสองแปด ล้านเนี่ยมันไม่ได้ มันเต็มที่ก็อาจจะลดไปส่วนหนึ่งสำหรับข้อนี้นะครับ ข้อสี่เรื่องป้าย ตำแหน่งประธานสภาตำแหน่งประธานกรรมาธิการป้ายบอกทางอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับ เขาอ้างว่า อันเนี้ย เนื่องจากสภาเนี่ย ให้ข้อมูล แก้ไขเขาเนี่ยช้า ทำให้งานเขาเนี่ยเป็นอุปสรรคต้อง ขยายเวลาทั้งหมดสองร้อยเก้าสิบวัน ให้เป็นหมื่นอันเลยไม่น่าจะใช้เวลาทิ้งทั้งสองร้อยเก้าสิบวันเพราะมันก็ต้องมีบล็อกสอง ถามว่าวันนี้เนี่ยบริษัทจะทำเองเหรอ ผมยังว่าบริษัทเนี่ยไปจ้าง ผู้ที่เขามีความชำนาญชำนาญงานทำสองร้อยเก้าสิบวันผมถ้าผมปรับเนี่ยได้ สามพัน กว่าล้านนะ ผมไปจ้าง บริษัทที่เขามีความเชี่ยวชาญในการทำป้ายไม่ดีผมก็ขอแค่แก้ไขสัญญาซึ่ง เป็นสิทธิของผู้ว่าจ้างอยู่แล้ว อันไหนที่คุณทำมาแล้วผมก็รับ อันไหนที่คุณยังไม่ทำผมก็ยกเลิก อย่างนั้นไม่ดีกว่านะครับ ด้วยเหตุผลทั้งหมดเนี้ย ผมเห็นว่า คุณสามารถจะใช้สิทธิ์ ตามคณะกรรมการวินิจฉัย ของกรมบัญชีกลาง ในการงดหรือลดค่าปรับซึ่งงดน่ะ ไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าคุณก็ยังทำงานทุกวันเนี่ย นะครับคุณมีอุปสรรคเท่าไหร่คุณก็ยื่นมาบริษัทจะต้องรายงาน ผลงาน ให้บริษัทควบคุมงานตรวจสอบแล้วเสนอเข้ามาในคณะกรรมการตรวจการจ้างเราดูสิครับ ก่อนโควิดกับหลังโควิดผลงานมันต่างกันยังไงถ้าผลงานมันไม่ต่างก็ไม่ต้องลด ไม่ได้แปลว่าวันนี้มีโควิดแล้วคนงานของบริษัทมันจะลดนะครับบริษัทมันความมั่นคงคนอยากจะมาทำงานเยอะแยะ มันก็ไม่ได้กระทบ แต่เอาละครับเราต้องทำใจให้เป็นกลางมันอาจจะกระทบจริงๆกระทบก็ เราดูจากผลงานตรงนี้แล้วก็ดูรายงาน Daily Report ว่าในแต่ละวันมีคนงานกี่คน กระทบไหม กระทบลด อย่าไปอยู่บนพื้นฐานของความเกรงใจ อันไหนผิดว่าผิดอันไหนถูกให้เขา อย่าไปเอาเปรียบกันขอให้ตรงไปตรงมาโดยเฉพาะ วันนี้ บริษัทผู้รับจ้างทำหนังสือมาถึงสภา อ้างว่าผลกระทบของเขาเนี่ย นอกจากตัวเขา แล้วยังมีผู้รับจ้างรายย่อย ถามว่า ในสัญญาเนี่ย เขาบอกว่า ห้ามมีผู้รับเหมาช่วง ผมไม่รู้ว่าผู้รับจ้างรายย่อยคือผู้รับเหมาช่วงหรือเปล่านะครับ ถ้า มันเป็นอย่างที่ผมเข้าใจคุณต้องเอาแรงงานตรงนั้นมารวมด้วย ถูกไหมครับเพราะก็ทำให้คุณนี่เพียงแต่ว่าไปทำในนามอีกบริษัทหนึ่ง แล้วก็ไอ้สัญญาที่ทำผิดสัญญาก็ต้องเล่นงานกัน น่าจะเสร็จทันแล้วนะครับที่มันสร้างช้ามากเนี่ยเพราะว่า เอ่อเราไม่มีมาตรการที่จะไปปรับอะไรเขาไงพอขออะไรมาเราก็โอเค ผมก็ไม่รู้มีเศษเนื้อมาบ้างหรือเปล่านะ บอกว่าไม่มีผมก็ไม่เชื่อ คือของเดิมเนี่ย มัน ขยายสัญญาแบบง่ายๆ ทั้งหมดนี้ที่ผมพูดมากรณีที่ขยายเวลาก่อสร้าง มันยังมีไซด์ไลน์อีก วันนี้นอกจากผมเรียกร้องให้ตรวจ นะครับ ว่าควรจะงดหรือลดค่าปรับ เท่าไหร่ ผมเรียกร้องว่า มีการก่อสร้าง ซึ่ง ไม่ตรงกับแบบ ทำไม่ ตรงไปตรงมามีหลายเรื่อง